มันติดอะแล้วก็วิ่งกลับแค่นั้นเอง เจอเคโมก็ถือมีดวิ่ง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปยิงหรอก
ผม
ไม่ต้อง
ที่ผมคิวได้หลังๆอ่ะ
ฟุก พูดแบบนี้เข้าทางพี่เลยเว้ย
ผม
ให้มันติดก็พอแล้ว เพิ่งมารู้ทริคตอนหลังเนี่ย
ถ้าแต่ก่อนอ่ะมันน่ากลัวเคโมอ่ะมันปรับลง แต่ก่อนนี่คือแบบมันติดง่าย
เฮ้ย ให้เอดูคนเดียวเหรอ
เออ
เจ๊เคลียร์กระจกให้ฟุกเหมือนเดิม
พกทอง เซตระเบิดบีสั้นเยอะว่ะ
เอ่อ ระวังยาวแล้วกัน เดี๋ยวให้พี่อ้ำดู
โอ้ยเฮียแอลว่ะ แอลมีว่ะ ไอ้แบงค์มึงโดนยิงแล้ว
ไม่อยู่นี่
โอ้
พี่อ้ำถ้าพี่อ้ำเยอะพี่อ้ำต้องบอกนะเว้ยพี่อ้ำอย่าเงียบนะ
ฝั่งยาวเยอะด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยาวให้
แล้วทำไมเอาซีไฟมาไว้ในห้องวะ ผมยิงซีไฟพี่ทิ้งนะ
เอล เอลโยนระเบิดแล้ว
พี่อ้ำดูไว้นะ ดีแล้วเออยากเข้าไปดูข้างในเลย ลูกซองแม่งโกง ไม่เข้า
ห้องเกิดห้องเกิดห้องเกิดเป็นตัวหนึ่งแล้ว
เย็ดเป็ด
โอ้ย ยาวยาวหัว
เยอะเยอะ
เม็ดเดียวนึงแม่งเอ้ย
อีกตัวท็อปขวา
ถังขยะท็อปท็อปถังขยะหัวมึง
ชื่อเอกอะ
ระวัง
วะ เจ๊ระวังนะ
ฝั่งยาวมีนะระวังหัวแตกนะท็อปปิดมุมมีดีนะ
โอเคครับ
กระโดดหนีระเบิดแล้วไม่เสียงยิงโดนหัวกูอีก
ไม่มีคนดูกลางล่างอะ
กลางผมดักเคเคโมสองลูกอ่ะ
ปล่อยให้ดังก่อนก็ได้เคโมอ่ะ
เจ๊ระวังหัวนะ ว่ามันน่าจะรอเล่นสักที่อะ
L L เสียงหลุดแล้วข้างล่างข้างล่างห้องห้องล่างบีล่างบี
งั้น
ท็อปยิงเลยท็อปสไนท็อปไม่ต้องเหยียง
ดีนะกูได้ยินเสียง
เฮ้ย เอป่ะ
สโมกไว้สโมกไว้
มีใครเล่นแต่โมเกียนวะ เฮ้ยเจ็บละ
ผมผม
ดีแล้วเล่นไปเถอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่วาง
อยู่ข้างในอะแหละ มึงหาเอาท็อป
เสียงวิ่งอยู่ข้างในนี่แหละ
ไอ้ท็อปอยู่ข้างในเว้ย สู้
โอ้หนาดาดว่างดีวะ
เดี๋ยวคลิปเจ๊
มัน มันโนอะไรพี่ไม่ไม่โน
ไม่
ไม่โน
ไม่โนไม่โน
โน
อะไรเลย
ไม่โน
ฟรีสไตล์
มันเล่นซอง เล่นเข็มหมู
กลางเดี๋ยวผมผมรับผิดชอบเองเคโมสองลูกเลย
ไว้ใจยาวไอ้แบงค์ไม่ค่อยได้วะ
เคลียร์ เคลียร์กระจกเอให้หน่อย เอ้ย
ต้องระแวงสองที่เลย
หางเขียวยิงกระจกเยอะเลยเนี่ย
ยาวอีกแล้วไอ้เหี้ย แอลก็ขึ้นแล้ววะ L มาชะลอแล้ว
โอ้ย
L ชะลอห้องเขียวแล้ว ไว้ใจยาวแบงค์ไม่ได้ไงก็เลยระแวงอยู่แล้ว
โอ้ยเอปล่อยเอหมดเลย
เหมือนกลางอย่าเข้าป่ะ
เนี่ยรถถังเจ๊รถถัง
กลางกลางครับดูกลางเลย
เขียวจะขึ้น
ตายกลางตายครับ
เอ้ยใช่กลาง
เราไปดูเอปะเผื่อเข้า อุ้ยเอ
ตาย
เอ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 
ท็อปท็อปเจนท็อป
เจดูกลางเลย
เออเจ๊ดูกลางเจ๊ ดูเอเข้าวะ
โอ้โหเฮียเอ้ยไม่น่าหลังหลังยาวนู่นเลยอ่ะ
อยู่ไหนอะ L เหรอ
ทางเอตายตัวนึง
เนี่ย ตัวเนี้ยล่าสุดเห็นหลังยาวไกลเลย
จำลอง ตายซะ
สวยครับ
เอไหวไหมมันเอาตัวคิดมาทิ้งหน้าบันได ไดหน้าในตัว ไว้ใจยาวแบงค์ไม่ค่อยได้วะกลัวหัวแตกทุกทีเลย
มาหาบ้างที่ไฟเลนก็ได้
เออเออมามามามันเอ้ยขึ้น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 
เอ้า
เขียวเขียวขึ้นเขียวขึ้นโอ้โหเยอะ
อุ้ยยาวยาวยาวแม่งเอ้ย
ยาววิ่งขึ้นไปแล้วยาววิ่งขึ้นไปแล้วยาวยาววิ่งขึ้นไปเยอะเลยนะ
ยาวยี่หัวกู โอ้ยหามึงขึ้นมันขึ้นมาเร็ววะ
โอ้ยเฮียเอ
ขึ้นไหวเว้ย้
ย
ว่าแต่อยู่ยาวอยู่นี่
ล่างล่างตัวนึงเจ๊
สวยสวย ที่มัวแต่เราแวงยาวอยู่มันเลยไม่ได้ยิงแอลให้
กูก็ว่าแต่ว่าที่ไฟ
เรียกว่าบอกแบ่งเลยเลยละแวงบ่หันนี่ ทำยาวๆนะ
เงาคมดีเลยผู้ว่า
ยิงสูงมันหลด
เห็นแล้วโพแล้วโพแล้ว แทนเราเงาแล้วแทน
โอ้ย
เนี่
ของ
โอ้ยยาว
ยเขียว
ชาติวะ
ยาวเยอะ
ขึ้นเขียวขึ้นเฮ้ยดูเขียวด้วย
ยาวยาวเยอะ
ต้องชาร์จวะ ไม่ไหววะ
อยู่ไหนฟิวอยู่ไหน
ตรงที่วาง
โอ้
ขึ้นสองทาง
โอ้ เยอะซากซาก
เดี๋ยวหมอบไปก่อนเดี๋ยวหมอบเข้าไป หมอบเข้าเดี๋ยวจะหมอบออกเลย ครับหมอบเข้าไปหมอบเข้าไปข้างหน้าให้เจ๊ยิงก่อน หมอบไปอีกหมอบเข้าไปอีก
ซากอะท็อป
เออหมอบใจเย็นสวยหมอบก่อนใจเย็น เออเจ๊ขวาเอาซ้ายเลยท็อปท็อป ขวา
โอ้โห
โอ้โหเหลือเก้า
แม่งเอ้ย
เข้าไม่พร้อมกันมือที่กับเจ๊
โอเคโอเคตัวดีเจ
ต้องชาร์จยาวอ่ะ ไม่ไหวไม่งั้น L ดูยาก เดี๋ยวพี่ชาร์จเอง ตายโอ้ยาวเยอะยาวเยอะยาวเยอะ
เจ็ด
โอ้ยตายแล้ว
กลางมีนะกลาง
เอลจะขึ้นไหม
เออปล่อย L L ดักไว้เง่าสองตัว
ยาวเสียงเอ้ย
สามตัว
L เสียงมามาแล้วขึ้นทางเขียวแล้ว
ยาวเยอะยาวเยอะยาวเยอะ อัพอัพหมดทั้งบันได รอดมาแล้วฟิวรอดมาแล้วรอดมาแล้วตัวหนึ่ง
เอา โอ้รถถังรถถังเจ๊ท็อปกัน
ทางเขียวทางเขียวทางเขียวซองทางเขียว
สวย
โอ้ยถังขยะ
สวย เดี๋ยวมันต้องชาร์จให้ตายก่อนบ้าง
โอ้โหโคตร
คือคือ
กันยาก
เกลียดเลยเว้ยซอง
คือคือ ไปอีกกันนะผู้บา
โอ้หลบหันกูไปฟุกแห้งไอ้เหี้ย เจอซีหาโตหุ่นแม่มึง
ให้เจ๊ไปช่วยปะ
รอบนี้เขาดักเอาแล้วอ้าว ผมบุกหรอก ผมมียากสักโตเลยแบบนี้
หลังเอวะเอวะเนี่ย
โอ้ซองมากลางระวัง วิ่งขึ้น L เยอะได้ยินเสียงวิ่งขึ้น L
อ้าวแล้วพี่แทนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฐานเกิดมาแล้ว มันวิ่งลง L ไปลงกลางไปยาวไม่มีเลยมาแต่ A วาง
เปอร์พี่ว่าด็อกเตอร์ต้องไป A แล้วว่ะด็อกเตอร์
ไปเอไปเอ โยกไปเอ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้โหแหกเชียร์
โอ้ยเฮียกูก็ยิงไม่ตายว่ะ
โอ้โหซองเยอะแม่ ซองอยู่ลึกซองอยู่ลึก
ที่วางที่วาง
กลางเยอะ
โอ้ยกลางเข้าแม่ง
เกิดตัวหนึ่งเข้าเกิดไปตัวหนึ่งฟิว
กลางกลางกลางแท่นกลางแล้วมากลาง
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง ที่วางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
โอ้โห โอ้
เฮ้ยมันเล่นลูกซองกันกี่ตัววะเนี่ย
หลัง
โอ้ยเยอะ
Bomb has been planted.
โอ้มันดีเว้ย
เอาแบงค์แบงค์ยังไงล่ะแบงค์
เอ้ยเสียงปืนมาด้วย
โอ้โหลูกซองแม่งเล่นกันแบบ
เอาสไนไปดักในเอตัวหนึ่งดักลึกเลย
เออพุ่งไปไปไปทะเลไป
ไม่ได้เล่น
เข้ายาก
ฮะ
ไม่ได้เล่นสไน
เปลี่ยนปืนไม่ได้ปะ
โอ้โหซองเจ็บซองเจ็บกลางซองเจ็บ
โหกลาง
เจ็บแม่ยิงกูนัดเดียวกันละ โอ้ยิงผมนัดเดียวเจ๊ยิงผมนัด
เข้าเอแล้วเฮ้ย
เข้าเอแล้วบอกอ้ำ
โอ้โห
จิบหายละ
อ๋อ
ห้องกลางห้องกลางโอ้โห
อะไรวะ
Bomb has been planted.
โอ้ยแทนต้องบนเห็นไหม เจ็บเราก็หัว
โอ้โหพี่รัก
โอ้โหยิงแบบ
โหซองเลยยี่สิบหกหนักกับลูกซองเนี่ยผมยิงผมนัดเดียว
จริงจริง
ยิงกระจกทิ้งให้หน่อยนะ ห้าเอ
เพราะว่าไม่งวิ่งกลาง
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
กลางกลางกลาง
ฝั่งขวามือ
กลาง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 
ห้องลึกเอลึกเอลึกตัวหนึ่งนะเข้าไปในเกิด้เราอันนั้นกันแล้วเอลึก
โอ
เอลึกชัดนะ
โอ้
โอ้ เย่ ซองเข้าเอ
เอ
เอา
ซองอยู่ไหนน้ำซองอยู่ไหน
ลึกไปเลยเออ
อืมดับเบิล อืม
สวย
อืม
อยู่หลังเอ
หลังเอหลังเอเจ็บแล้วเมื่อกี้
อืม
ไปเชื่อมแล้ว
โอ้พี่แทนอยู่ไม่เป็นไร
เสียงมากลาง
มันไปเชื่อมแล้ว
ไปเนี่ย
เอโมยครับพวก
ดูกลางให้ก็ได้
พี่ว่าท็อปไปดูกลางเลยครับ
ก็ได้ยินอยู่หรอก
ทำจินทำจิน เดี๋ยวจะเข้าไปดูในห้องเองฮะ
All right, let's move out.
สองมันชอบวิ่งมา
ระวังกลางกลาง เสียงเสียงกลางเยอะ ดักกลาง เอาถือยิงซอย ระวังระเบิดหน้าเอเอ้ยหน้ากลางหน้ากลาง
โอเคพี่แทนโอเค
ระเบิดหน้ากลางเยอะระวัง
โอ้โหแม่งโดนอีก เจ๊ระวังเจ๊ โดนไปเจ๊
ระวังระวังเดี๋ยวผมยิงช่วยพยายามอย่าเพิ่งบอก
โอ้ยระเบิดแม่งช่วยหน่อยแล้ว
น่าจะเอแล้วน่าจะเอแล้ว
โอ้โห เยอะ
เอยังไม่เข้าเอไม่เข้ามองไปก่อนเดี๋ยวผมยิงช่วยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
หลังเอเยอะ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ระวังกลางนะอย่าทิ้งกลางนะเข้าแล้วเข้าแล้ว ออกออกความแล้ว
โอ้โห โดนยิงหัว
ที่วางที่วางยังไม่ตาย ออก
ระวังกลางนะระวังกลางนะเจ๊ระวังกลางนะ
เอ้า
ที่วางที่วาง
แบงค์ใจเย็นแบงค์
พิมพ์บอกไอ้แบงก์ก่อนไม่รู้เรื่องวะ
สวย
ผมบอกว่า A เนี่ยไป B
สวย หลังเอเห็นไหมแป๊บตรงนู้น
Blue team win.
โอ้โดนเคโมตัวเอง
ยอมแพ้
โอตันละโกงเลยไอ้เหี้ย
ทั้งสองเนี่ย